ต่อจาก part ที่แล้วนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็คือ โอ้ pigman โคตรเต็มอ่ะทุกคน วันนี้ประตูพังแล้วมั้ง โอ้โห ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ว่า ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ เหลือแค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะ โอ้ใจเย็นก่อนดิ อย่านะเว้ย อย่าทุบบล็อกแก่นะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตายเถอะ โอ้โห ก็แค่ต่อจาก part ที่แล้วลงไปนรกเฉยๆ โอ้โห โคตรเยอะ ประตูพัง โอเคมา มานี่ มานี่เลย มานี่ มานี่ ฟาฟาฟาไปไปไป pigman โคตรเยอะ โอ้ยตายเถอะ ไม่มีดาบเหล็กด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะอุดแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ คนแก่มาจากไหนไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขุด ใต้ดินแล้วกัน โอ้ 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 โอ้เออ เฮ้ย มันไปไม่ได้ว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เกินไปไหม อ่ะ เก็บแบบ ทำไม่ได้อ่ะทุกคน ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ โอ้ ไปทางไหนก็มีทางนั้น แย่ทุกทาง โอ้โห นี่คือกะว่าแบบไม่ให้ผมจะไปทางไหนเลย ให้ตายเถอะ โอ้ คือประเด็นก็คือ <laughs> โอ้โห ให้ตายเถอะ ไปเผลอตี pigman โอ้โห pigman มาตบแล้ว โอเค อย่างน้อยเราก็มีของดี ไม้ โอเค ทรายนี้ไม่น่าจะต่อได้นะครับ ไม้ คือประเด็นก็คือเอาด้านล่างไม่ได้ เดี๋ยวประเด็นก็คือ <laughs> เร็ว จะขึ้นไป โอเค ผมมีทางเดียวก็คือเราต้อง คือแบบ ว่า นี่ไง200คิวจัดจัด อ่ะต่อสแลกไปด้วย สแลบนี้ต่อไม่ได้อีกเหรอ ไม่ได้เถอะ ไปเผลอตีพิกแมนพิกแมนโดนพิกแมนไล่ ตรงนั้นไปถึงไหมวะ โอ้โหพิกแมนแม่งโคตรเต็มเลย ผมพยายามจะไม่ต่อบล็อกขึ้น ใบหน้านะเพราะเดี๋ยวมีอาการเกิดสิทธิ์ร่วงได้นะ โอ้โหโคตรแหลก แหลกเกิน แหลกเกินนะเว้ย โคตรแหลก แหลกจัดจัด โอเคมา ต่อเข้าไปนะครับไม่ต้องรีรออะไรเลย เอ้ยเดี๋ยว คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังที่จะไปด้าน คือผมจะไปที่ฟาร์มของผมนะเพราะว่าในฟาร์มนี้มีของดีอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะกระโดด โอ้โห ไม่มันจะทุบประตูมันจะทุบประตู ไม่ มานี่มาโอ๊ยอ้า มันแหลก คือ มันแหลกแล้ว มันแหลกพร้อมที่แบบ โอเคมา โอเคมาเดี๋ยว เตรียมไม้โอเคมา เดี๋ยววันนี้เนี่ยโอเคก็ คงจะดวงซวยนะครับ เอ้า ชุดเกราะหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ไง ใส่ไปเลยนะครับรองเท้าไม่มีใส่อีกให้ตายเถอะ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะออกจากบ้านไปก่อนนะครับก็สถานการณ์ดูจาก ระยะเนี่ยมันดูไม่ปลอดภัยนะครับก็ ตัดสินใจก็เลยต้องออกจาก เดี๋ยวขอดูตรงนู้นก่อน ตรงนู้นพิกแมนเต็มใช่ไหม ไม่โอ้โหตายตื่นมันจะโยนไม้ทำ เราสามารถทำธนูได้นี่ว่า ธนู ลูกธนูยังเท่านี้น่ะ โอเคเราสามารถทำคราฟธนูได้น่ะ ทำธนูโอเคมา เรียกอะไรสามารถคราฟธนูได้อีกอ่ะอ๋อมีเครื่องแบบลูกธนูครับไม่รู้จะคราฟอย่างไรลูกธนู โอ้โหมาเต็มเป็นเบิร์ดเลย คือถามว่าจะไปยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคิดไม่ออกเนี่ยผมเนี่ย ข้าเดินไปเปล่าๆนะ มันมีผมว่าต้องฆ่าตัวเด็กด้วย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะขวางทางทำไมขอฆ่าตัวเด็กเอง มันเยอะแล้วไม่ ขอฆ่าตัวเด็กเองแตกไปหนึ่ง ไม่น่าจะรอดว่ะ ต้องทำยังไงดีวะเฮ้ย คือมีทางเดียวก็คือเราต้องวิ่งไป เลยนะ สเต็ปนี้นะครับผมต้องวิ่งไปเลยนะครับ สเต็ปนี้ผมต้องวิ่งไป โอเคไหม วิ่งไปนะ โอเคนะ เตรียมตัวที่จะวิ่งไปแล้วนะ วิ่งวิ่งเอือ โอ้โห ไม่ได้นะโดนเฉยเลย โอ้ให้ตายเถอะ มันทำไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอ้ยตายเถอะไม่มีฐานอีก ฐานบ้านไหนจะไม่มีวะเฮ้ย โอเคมา เดี๋ยวผมเนี่ย คือตรงนี้แบบ โคตรมากเลย เยอะมากโอ้โห พิกแมนโคตรเต็ม ไม่มันจะพังประตูอย่าพัง อ่ะ ต้องกดชิปไปอ่ะ อ่ะตีตีตีก็ได้ตีไม่ได้อีกก็แหลก แหลกเหลือเกินมันแหลกนะ เพื่อนประตูจะพังแล้วเพื่อน เพื่อนประตูจะพังแล้ว เพื่อนประตูเราจะพังแล้วเพื่อน เฮ้ย ฟังอยู่ปะเนี่ย บอกว่าประตูจะพังเลย เรียบร้อยพังไปอันหนึ่งนะครับ โอเคก็ วิ่งวิ่งวิ่งตึมตื้อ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 โอ้ไม่มีตัวปิดติดไฟเอือ มันทำไม่ได้นะ ผมว่าผม จะวิ่งได้ หรือเปล่า หรือเปล่าหรือว่าคิดไปเองคิดไปเอง เอ้ยทำไม่ได้นะป่านนี้ของหายรีโหลดไปหมดแล้วเนี่ยป่านนี้ โอ้ทำไม่ได้นะ คือเดี๋ยวผมจะบอกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็ ตั้งแต่ที่แบบไปสำรวจแล้วผมตายครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ชุดทองไป ฆ่า พิกแมนนะครับก็ ไปฆ่าเผลอไปฆ่าแล้วใช่ไหมเข้าเกมแล้วเผลอไปฆ่า แล้วมันก็เรียกพวกมา ตามมาถึงยันบ้าน นี่นะครับก็ เต็มเลยนะครับ คือมันตามมาถึงยันบ้านมาเลย จูจูดูซันดูนอส You might not rest now monster red by อ่านไม่ออกเหมือนกัน มันทำไม่ได้มันมี พิกแมนมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมฆ่าไปทีละตัวฆ่าไม่ได้ อ่ะ มันไปไม่ได้วะเฮ้ย นอนไม่ได้อีกวะ ผมว่าปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเราลองดูพิกแมนก่อนนะครับ ตอนนี้พิกแมนเขา โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปด้าน part นี้บอกเลยว่า ต้องมานั่งเคลียร์กับพิกแมนนะครับ อุดไม่ทัน ผมต้องอุดให้ทันว่ะ มันอุดไม่ทันน่ะคือผมต้องอุดทางเข้าตรงนี้ก่อนไงแล้วก็ โอ้ยตัวนี้มันเสือกจริงว่ะเฮ้ยอย่าเสือก มันอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้ยมันเรียกพวกมาแล้ว นอนไปได้อีก อ่ะ มาเลย มาเลย อ่ะฆ่ามาเลย ฆ่ามาเลย เดี๋ยวจะได้เกิดไปที่อื่น นั่นแหละ ไม่ใช่อะไรงอน ไม่ได้งอนนะครับก็ โอเคมาเดี๋ยว part นี้ก็ผมขอ หนีจากบ้านไปก่อนนะครับ ก็คือ โอเคมาคือ part นี้เนี่ยน่าจะตายยาวๆ ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย นะถามหน่อย หวังว่าจะไม่ตามผมไปถึงนี้นะ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ผมว่าไม่รู้ตายกี่ครั้งแล้วนะ โอเคมา เดี๋ยว part นี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขออ้อมไปตรงนู้นแล้วกันนะ คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะอ้อมไป biome ทะเลทรายเนี่ย อ้อมไปตรงนู้นไปยันหมู่บ้าน NPC ตรงนู้นเลยนะ เป็นหมู่บ้านที่เราเคยสำรวจ ก่อนหน้านั้นอีกนะ มา ร้อยตอนเช้าดีไหม ตอนนี้เดี๋ยวมันเสียว creeper มากเลยเนี่ย โอ้ย มาทุกอย่างเลยนะ อะไรก็ตามเนี่ย ขอแค่แบบ ทำอะไรแบบ ขอแค่แบบ drop ชุดเกราะมา drop มา drop มาให้เดี๋ยวนี้ drop มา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  <laughs> มาครับก็ โอเค เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะกลับไปแก้แค้นมันเลย แต่ว่าในนรกมันยังอยู่นะ โอ้ย เดี๋ยว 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 มันจะตี กูทำ ขออภัยที่แบบพูดคำหยาบหน่อยนะครับ ก็ ไม่แบบไม่ตั้งใจจะพูดอะ คือ monster บางตัวแบบมันชอบมาแบบ ที่ผมกำลังจัดของ เวลาไม่จัดของก็ไม่มา โอเคมา เราเดินอ้อมมาแล้วนะครับ ก็โอเคมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บข้าวแล้วกันนะครับ คือขอเก็บทรัพยากรแล้วกันนะ เพราะว่า คือเพราะว่าหิวไม่ใช่อะไรก็หิวอยู่นะ
โอเคนะ ก็ผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องผมด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้ากลับมาแก้แค้นแน่นอน โอเค ไปแล้วนะครับทุกคน เอ้ย เสียอารมณ์